สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อวานเราได้เห็นภาพที่พระเจ้าชมเชยเยฮูว่าเจ้าทำได้ดี แต่วันนี้ครับเรื่องราวมีจุดหักมุมที่น่าเศร้า และเป็นบทเรียนสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ พระธรรม2กษัตริย์บทที่10ข้อ31ถึง36 ก่อนหน้านี้เราเห็นว่าเยฮูมีความร้อนรนในการจัดการกับครอบครัวของอาหับ จัดการกวาดล้างพระบาอัล แต่จากข้อ 29 ที่ผ่านมาแล้วครับ เราพบว่าเขายังไม่ทิ้งรูปเคารพวัวทองคำของเยโรโบอัม และในข้อ31นี้ได้เปิดมาแบบตรงๆ ไม่มีอ้อมเลยครับ พระธรรม2กษัตริย์บทที่10ข้อ31 แต่เยฮูไม่ทรงระมัดระวังที่จะดำเนินตามธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ด้วยสุดพระทัยของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงหันจากบาปของเยโรโบอัมผู้นำอิสราเอลที่ทำบาปด้วย พี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ดีเลย แต่เขายังไม่ยอมทิ้งรูปเคารพ ผลที่ตามมาอยู่ในข้อ 32 พระเจ้าของพระเจ้าใช้คำว่า เริ่มตัดดินแดนของอิสราเอลออก ฮาซาเอลก็รบชนะอิสราเอล พี่น้องครับนี่คือผลที่เกิดขึ้นจากชีวิตที่ไม่ยอมละทิ้งความบาป มันไม่ได้พังในวันเดียวครับ แต่มันค่อยๆเสื่อมลงทีละนิด พี่น้องครับ พระเจ้าไม่ได้มองเพียงว่าเราทำอะไร แต่ทรงมองว่าเรารักเชื่อฟังและยำเกรงพระองค์ด้วยสุดใจหรือเปล่า พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อ5ท่านจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยสุดจิตสุดใจและสุดกำลังของท่าน พี่น้องครับผมคิดว่าเราต้องทบทวนไปอยู่เสมอครับว่ายังมีอะไรในชีวิตที่เรายังแอบเก็บไว้หรือเปล่า ขอให้พวกเราอย่าประนีประนอมหรืออลุ่มอล่วยให้กับสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะสิ่งที่เราเก็บไว้มันจะค่อยๆพาเราห่างจากพระเจ้า ทางที่ปลอดภัยที่สุดคือการถวายทั้งชีวิตของเราให้กับพระเจ้า ไม่ใช่แค่ให้เพียงบางส่วนนะครับ พี่น้องครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเสียสละ ความยุติธรรมและความชอบธรรมเป็นของพระองค์ พระองค์ได้สละทั้งชีวิตของพระองค์มาเพื่อนำเรากลับคืนดีกับพระเจ้าพระบิดา ขอทรงโปรดเมตตาโดยจะยอมให้ทั้งชีวิตของเรากับพระองค์ ไม่เก็บบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบไว้ ขอทรงโปรดเมตตาที่เราเองจะไม่ประนีประนอมกับบาป ขอเราจะรักพระองค์เชื่อฟังและยำเกรงพระด้วยสุดใจ หากมีวันใดที่เราพลั้งเผลอ ขอพระบิดาพระองค์จะเตือนเรา และขอความรักของพระเจ้าจนเรากลับมาพึ่งพาในพระคุณของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ขอทรงโปรดเมตตานำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะที่ฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ